ตัวละคร การกระทำ สถานที่ หน่วยงาน อาชีพ รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่ปรากฏในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเพียงเรื่องแต่งที่จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาอ้างอิง หรือสนับสนุนพฤติกรรมใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จะเรียกว่าแอบรักเธอมานานหลายปี ตอนนี้เธอทักมาก็เป็นจังหวะที่พอดี ได้โปรดอย่ามองฉันว่าเป็น wannabe Baby ก็ I love you นะเอาดีๆไอ้พวกที่เข้ามาขวางจะเป็นใครก็ไม่รู้ ฉันไม่สนใจแต่ต่อยไปยัง go cool ก็มันก็มโนได้สัญญากับฉันไหมไปตามเราวันพีชด้วยกันกับฉันไป
ก็มาดิครับรอเธอเธอพอดี ก็มาดิวะรอเธออยู่ตรงนี้มาจริงหรือว่าไม่หยอกถ้าเธอคิดจะมาหลอก เดี๋ยวเธอได้เจอดี
ก็มาดิครับรอเธอจะพอดี ก็มาสิคะรอเธออยู่ตรงนี้เข้ามาดิฉันจะกอดจะรักเธอไปตลอด ตลอดชีวิตก็มาดิครับรอเธอจะพอดี ก็มาดิวะรอเธออยู่ตรงนี้มาจริงหรือว่าไม่หยอกถ้าเธอคิดจะมาหลอก เดี๋ยวเธอได้เจอดี ก็มาดิครับรอเธอจะพอดี ก็มาสิคะรอเธออยู่ตรงนี้เข้ามาดิฉันจะกอดจะรักเธอไปตลอด ก็มาดิ ก็มาดิ
ถามจริงเหรอพี่ พี่ไม่ชอบผมมากเลยเหรอวะ
กูไม่ชอบเด็ก โดยเฉพาะเด็กเปรตอย่างมึงอะ
ผมก็ไม่ชอบคนแก่บางคนเหมือนกันหรอกโดยเฉพาะคนแก่แบบพี่
มึงกล้ามายุ่งเมียกูเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยใครเมียมึงวะ
นี่ไงเมียกู
ขึ้นไป
เจ็บอะ
มึงอย่ามาสำออยจวิน มึงเริ่มก่อนนะ
แล้วใครจะไปรู้อะพี่ว่า ไอเด็กนั่นมันจะมีผัว
ทีหลังมึงก็หัดแหกตาดูก่อนดิ เป็นไง อยากเอาชนะกูอะ ได้ตีนอย่ามาแทน
เลิกบ่นได้ยัง ถ้าพี่ไม่เลิกบ่นน่ะพี่ก็ไม่ต้องมายุ่ง ผมไปนะ ทำไมอยู่พี่ถึงคิดมาช่วยผมอะ ตอนผมโดนต่อยพี่ยังยืนมองเฉยๆอยู่เลย
โดนสั่งสอนมันก็ดี จะได้รู้ว่าเวลาผู้ใหญ่ก็พูดควรฟัง
พี่บอกอะไรตอนไหน
กูบอกว่ามึงยังจูบไม่เก่ง ก็แปลว่ามึงยังไม่ควรไปจูบกับใคร ในเมื่อมึงไม่เชื่อฟัง ก็ปล่อยให้มึงรับรู้รสตีนไปอะดีแล้ว ตอนที่เข้าไปช่วยอะเพราะไอ้เหี้ยนั่นน่ะกล่าวมึงถึงตาย กูไม่มีชุดใส่ไปงานศพมึงด้วย มึงจูบห่วยมากเลยรู้ป่ะ
ผมจูบแย่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เท่าที่กูเห็นจากเหตุการณ์น่ะ ก็ใช่ ทำไม มึงค้างคาใจมากเลยเหรอ ถ้ามึงคิดว่าการจูบ คือการเอาปากไปครอบอีกฝ่าย แล้วดูดเหมือนปลาซักเกอร์หิวอาหารเนี่ย มันก็ห่วยแหละ
ผมโคตรอายเลยอะ
ให้กูสอนจูบปะล่ะ
อืม เอาดิ
ไหนมึงบอกว่ามึงเคยเอาที่กูสอนไปทำกับคนอื่นมาแล้วไง
พี่ไม่ต้องพูดมากเลยปะ เริ่มเลยไหม
ไม่ ไม่ใช่ตอนนี้
ทำไมอ่ะ แค่จูบเองปะ
กินเหล้ากับรอยเลือดมึงไง ทำกูจูบไม่ลงว่ะ กลับไปอาบน้ำก่อน มึงจะรีบไปไหนเนี่ยจวิน นี่มึงจำที่กูสอนไม่ได้เลยเหรอ
ใครไปจำได้อ่ะ
งั้นปกติมึงทำยังไง ทำให้กูดูหน่อย แค่นี้เหรอ
มันแย่มากเลยเหรอพี่
ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวกูสอนมึงเอง รับรอง มึงเก่งแน่
พี่เคยทำแบบนี้กับใครหรือเปล่า
อะไรวะ
ก็แบบนี้ไง แบบที่พี่ช่วยผมอ่ะ คือ
มึงจำไว้ว่ามึงเป็นศิษย์กู จนกว่ากูจะสอนมึงจบหลักสูตรอะ มึงอย่าไปทำอย่างนี้กับใครได้ปะ
นี่ ผมเป็นลูกศิษย์พี่จริงเหรอวะ
กูจริงจัง
เออก็ได้ ผมจะตั้งใจเรียนให้เชี่ยวชาญเลย แล้วค่อยไปใช้ทีเดียว เอาแบบว่า ให้หลงจนหัวปักหัวปั๊มเลยอะ เออ เรื่องนี้พี่ห้ามบอกใครนะ ห้ามบอกจริงๆนะเว้ย
เออ กูเคยผิดสัญญากับมึงด้วยเหรอ
ก็ไม่อะ แต่พี่ขี้แกล้งอะ
ก็มึงมันน่าแกล้งไง
โหทำอะไรเนี่ยพี่
มึงนี่มันนอนกินบ้านกินเมืองเหมือนที่พ่อมึงเคยพูดไว้เมื่อก่อนไม่ผิดเลย บ้านกูอะอยู่ใกล้ที่ทำงานก็จริงนะเว้ยแต่ไม่ใช่ว่ามึงจะนอนไม่ตื่นแบบนี้ได้ มึงรีบเลยเดี๋ยวกูไปทำงานสาย
พี่จะบ่นทำไมเนี่ย
แล้วทำไมมึงไม่ใส่เสื้อที่กูแขวนไว้ให้
ไม่อะ
ทำไม
เอ้า ก็เดี๋ยวเขารู้เป็นเสื้อพี่อะดิ
ชุดนักศึกษาเนี่ย มันเหมือนกันทุกวันก็จริงนะเว้ย แต่กลิ่นมึงอะ ไม่ใช่เรื่องตลกนะเว้ย
อ๋อ โอ้ โอ้
นี่ดิ
โอ้
คายมาดิมึงจะอมไว้อ่ะพ่อมึงเหรอ
พี่ร้อน เสียดายอ่ะ
มึงอยากหายไวไหม
อ๋อ
ให้กูจูบดิ
เฮ้ยอะไรของพี่เนี่ย โอ้
เอาไลน์มาด้วย
ตอนนั้นให้พี่ไปพี่ไม่แอดเบงอ่ะ ไม่ให้หรอก
ก็ครั้งก่อนมึงไม่อยู่ แต่ตอนนี้มึงอยู่แล้ว เพื่อดึกๆอ่ะ ไว้คุยเรื่องเสี่ยวไง
พูดอะไรของพี่เนี่ย
กูเจ็บนะ
ไปนั่งเลย พี่แม่งก็สองแง่สองง่ามอย่างเงี้ยแหละ แล้วเรื่องที่ผมให้พี่สอนน่ะ ผมแค่ให้สอนเว้ย ไม่ได้มาสนองความใคร่ของพี่
กูแค่ล้อเล่นไหมล่ะ หรือมึงอยากให้กูทำจริงๆ ก็ได้นะ เอาไลน์มาด้วย แค่ไลน์ กูไม่ได้ปล้นเงินมึงซะหน่อย
ทำไมพี่มี3 อันผมมี2 อันอ่ะ ก็แค่นี้ โอ้ยอิ่มหนึ่งเลยครับ อ่ะอะไรอ่ะ
เอาไปกินระหว่างวัน
ขอบคุณครับ เออว่าไงเวน
หายไปเลยไอ้สัตว์ เสร็จไปกี่น้ำละ
กูกำลังไปออฟฟิศ
มึงตอบไม่ตรงคำถาม บ่ายเบี่ยงแบบนี้แสดงว่า เงียบเลยนะไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยจวิ้น กูจะฟ้องเฮียไทยว่ามึงใจแตก
เออกูแตกนานไรสัตว์ฟ้องเถอะ
เมื่อคืนกูได้ยินว่าที่ผับเขามีเรื่องกัน เขาบอกว่าจะแทงกันด้วย ไม่รู้มึงเห็นหรือเปล่า แถมไอ้น้องป๊อปอะไรนั่นของมึงอ่ะ ก็ไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นละ ตกลงมึงได้คนใหม่เหรอวะ
เออ กูได้คนใหม่ไอ้น้องป๊อปอะ ช่างมันเถอะ เฮ้ยมึง คือกูอยากจะบอกว่าประสบการณ์ใหม่เลยมึง กูไปเจอเขาหน้าห้องน้ำเว้ยโคตรดี ครั้งแรกกูเลยที่กูแบบรู้สึกดีแบบเนี้ย
กูกลัวว่ามึงจะไปเหยียบหางใครเข้าไง กูจะตายห่าก่อนจะเรียนจบ
เป็นห่วงกูทำไมเนี่ย
อืม กูสงสารพ่อกับพี่มึง
สัตว์เอ้ย
เรื่องแบบเนี้ยมึงปรึกษาเฮียศรเลย รายเนี้ยเขาเด็ดจริง ใครๆก็บอกว่าลีลาบนเตียงของเฮียเนี่ย คือที่สุดละ
เออ เฮ้ยมึงเดี๋ยวกูรีบไปทำงานก่อน เดี๋ยวคุยกัน
อะไร เด็ดๆเผ็ดๆวะ
ก็ ใส่กรอกเมื่อกี้ไง มันถามว่ากินอะไร
แล้วไป
นั่นไอ้จวินนี่ทำไมมากับสอนอ่ะ มันไม่ถูกกันไม่ใช่เหรอ
มาจูบหน่อย
ที่ฉันจะกอดจะรักเธอไปตลอด ตลอดชีวิต